Over Top Up ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund 100%ครับ
จันทราแดงได้ล่วงหล่นสู่เหวลึกไปนานแล้ว และสายเลือดของท่านจะมืดบอดในที่สุด ข้าแด่พระเจ้าผู้เมตตาผู้ปกครองของเรา หากยังทรงเมตตาต่อมวลมนุษย์ โปรดจงดื่มไวน์ในแก้วนี้เสียเถิด นั่นคือช่วงเวลาโบราณก่อนที่แสงอาทิตย์อันมืดมิดจะส่องสว่างทั่วแผ่นดิน แสงอาทิตย์อันมืดมิดจะส่องสว่างทั่วแผ่นดินนะทุกคน และกลุ่มคนโบราณผู้รุ่งโรจน์ยังคงปกครองอาณาจักรอันกว้างใหญ่นั้น นักบวชผู้ดื้อรั้นเกลี้ยกล่อมให้ราชาผู้โง่เขลาบนบัลลังก์เชื่อว่าเศษซากจันทราแดงที่อยู่เหนือฟากนภาคือผู้ปกครองสรรพสิ่ง ตรงนี้มาวิเคราะห์ก่อนนะครับ อันนี้มันเป็นคำพูดของคนคนหนึ่งครับที่บอกกับคนบางคนบอกกับคนบางคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์สูงศักดิ์ในแคนเรียครับเขาบอกว่า เนี่ยราชวงศ์จันทราแดงอ่ะหรือราชวงศ์คิมสันมูนอ่ะได้ล่วงหล่นสู่เหวลึกไปนานแล้วนะก็คือตรงนี้เราตีความได้ว่าล่วงหล่นสู่ Abyss ไปนานแล้วดังนั้นอ่ะ keyword แรกคือจันทราแดงครับมีความเกี่ยวข้องกับ Abyss และสายเลือดของท่านจะมืดบอดในที่สุด ตรงนี้เนี่ยมองได้2ทางครับก็คือคนที่พูดคนที่กำลังฟังอยู่เนี่ยเป็น Black Sun หรือว่าเป็นจันทราแดงตรงนี้มองได้2ทางอันนี้แล้วแต่ทุกคนจะตีความแต่ถามผมอ่ะผมมองว่าน่าจะเป็นราชวงศ์จันทราแดงนั่นแหละเพราะมันเป็นเนื้อเรื่องของคิมสันมูนเนาะเพราะแสงจันทราส่องประกายใต้เนื้อมนุษย์ความมืดที่ซ่อนอยู่ใต้ก้นเหวจึงปรากฏขึ้นจากจันทราแดงเช่นกันอันนี้ proof ครับ Official Proof ค่อนข้างจะ 100% ครับว่าความมืดที่ซ่อนอยู่ใต้ก้นเหวมันคือ Abyss นั่นแหละทุกคนตรงนี้ครับเนื้อเรื่องทางตัวเกมมาบอกให้เราฟังไปในๆเลยนะครับว่า Abyss ปรากฏขึ้นจากจันทราแดงครับแล้วราชวงศ์จันทราแดงเนี่ยคือราชวงศ์อะไรราชวงศ์จันทราแดงคือราชวงศ์โบราณที่เคยปกครองอาณาจักรอันกว้างใหญ่เว้ยซึ่งอาณาจักรอันกว้างใหญ่ตอนนี้ข้อมูลชี้ไปแค่อาณาจักรเดียวเว้ยก็คืออาณาจักรในยุคแรกเริ่มของเหล่ามนุษย์นั่นเองนะครับตรงนี้ก็เลยพิสูจครับว่า 100% ไอ้ที่เราคุยกันน่ะตอนนั้นน่ะก็คือที่ผมคาดเดาไว้กับเพื่อนๆในช่องแชทอ่ะคือมันเป็นจริงเว้ยก็คือราชวงศ์จันทราแดงเนี่ยมันคือราชวงศ์โบราณในยุคแรกเริ่มในตอนที่ Abyss ยังไม่มาแล้ว Abyss มันมาได้ยังไงล่ะคำตอบคือมันมีนักบวชคนหนึ่งครับนักบวชผู้ดื้อรั้นเกลี้ยกล่อมให้ราชาผู้โง่เขลาบนบัลลังก์เชื่อว่าเศษซากจันทราแดงที่อยู่เหนือฟ้านภาคือผู้ปกครองสรรพสิ่งไอ้นักบวชเนี่ยมันดันไปเกลี้ยกล่อมราชาในยุคโบราณเนี่ยให้เชื่อว่าจันทราสีแดงที่อยู่บนท้องฟ้านั่นน่ะคือผู้ปกครองที่แท้จริงของแบบทุกสิ่งทุกอย่างเว้ยเนี่ยเห็นปะ แล้วไอ้ราชานี้แม่งก็เสือกไปเชื่อมันเลยเรียกว่าราชาผู้โง่เขลายังไงล่ะนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันจะไปตรงกับเรื่องราวในหนังสือนะครับเรื่องราวในหนังสือของรีมูเรียนะครับถึงแม้ว่าเรื่องราวในหนังสือรีมูเรียเนี่ยมันจะไม่ตรง 100% แต่มันก็มีคำบอกครับว่ามนุษย์เนี่ยเบื่อหน่ายมนุษย์เบื่อหน่ายกับอะไรดีกับการปกครองของทวยเทพนี่ตรงนี้เห็นปะขณะที่ชนเผ่าดั้งเดิมยังมีศีลธรรมสามารถควบคุมตนเองได้ไม่ต้องอาศัยการปกครองของกฎหมายและอำนาจทูตจากเมืองสวรรค์เดินเหินอยู่บนแผ่นดินภายใต้การชี้นำของพวกเขาทุกคนจึงได้ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความสงบสุขมาตั้งแต่ยุคโบราณกาลเห็นปะ การปกครองโดยพรจากฟ้าไม่รู้สืบเนื่องไปกี่ยุคสมัยก็คือมันนานมากฟาเนสปกครองมนุษย์ในยุคนั้นอย่างสงบสุขนานมากครับจนกระทั่งผู้คนเบื่อหน่ายกับความเป็นนิรันดร์ที่ยากจะคาดเดาชนรุ่นหลังจึงเลิกศรัทธาต่อองค์การของเทพ เห็นปะ ดังนั้นนะถ้าเกิดเราเอาเนื้อเรื่องตรงนี้ไปบวกกับเนื้อเรื่องในหนังสือเบียคุยะโกคุที่บอกว่าข้อห้ามเพียงอย่างเดียวของฟาเนสก็คือห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งล่อใจห้ามจำนนต่อสิ่งล่อใจเห็นปะไอสิ่งล่อใจที่ว่านั้นน่ะผมเดาว่ามันคือท้องพระจันทร์สีแดงที่อยู่บนฟากฟ้านั่นแหละ ที่อยู่บนฟากฟ้านั่นแหละซึ่งไอเรื่องราวตรงส่วนเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะไปโยงเกี่ยวกับเรื่องของอินเควนอกด้วยก็คือเหตุการณ์การเรียงตัวกันของดาวอ่ะนึกออกปะนั่นแหละน่าจะเกี่ยวข้องกันแต่ตรงนี้ตรงนั้นก็ทั้งนี้ทั้งนั้นช่างมันไปก่อนนะครับแต่ที่แน่ๆมันมีนักบวชครับ นะครับมันมีนักบวชผู้ดื้อรั้นเนี่ยบอกให้ราชาเชื่อว่าเฮ้ยจันทราสีแดงที่เห็นอยู่บนท้องฟ้านั้นเนี่ยเป็นผู้ปกครองที่แท้จริงของสรรพสิ่งนะเว้ยและตรงนี้ครับเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเพราะจัดแสงจันทราส่องประกายใต้เนื้อมนุษย์ความมืดที่ซ่อนอยู่ใต้ก้นเหวจึงปรากฏขึ้นจากจันทราแดงเช่นเดียวกันดังนั้นก็เลยกลายเป็นว่าการที่พวกมันเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับจันทราแดงนี่แหละครับมันเลยทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า Abyss เนี่ยเกิดขึ้นซึ่ง Abyss เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วนั่นแหละแต่คุณคือต้องบอกแบบนี้ฟาเนสเนี่ยสร้าง Teyvat ขึ้นมาโดยไม่ให้ Abyss อ่ะมันเข้ามายุ่งเกี่ยวได้นึกออกปะดังนั้นนะมนุษย์ก็เลยใช้ชีวิตกันสืบทอดต่อมาหลายยุคหลายสมัยไงแต่เรื่องราวมันกลับตาลปัตรเพราะว่าไอ้นักบวชนรกคนนี้กับไอ้ราชาสุดโง่เขลา นะครับมันไอ้ราชาโง่เนี่ยดันไปเชื่อนักบวช <laughs> ว่าพระจันทร์เนี่ยพระจันทร์สีแดงอ่ะคือผู้ปกครองของสรรพสิ่งประมาณนั้นมันก็เลยเข้าไปยุ่งเว้ยเนี่ยพอเป็นแบบนั้นแล้วนะเมื่อเป็นเช่นนั้นราชาชาวมนุษย์ที่ควรเรียกตนเองว่า จันทราแดงก็ได้ติดตามแสงและเปลวไฟของทั้งสองโลกเพื่อตัดสินชะตากรรมที่ไม่แน่นอนเห็นปะได้ตามแสงเปลวไฟของทั้งสองโลกเพื่อตัดสินชะตากรรมที่ไม่แน่นอนไอ้คำว่าเปลวไฟสองโลกเนี่ยมันไปตรงกับคำอธิบายของแพทนี้ซึ่งมันก็ตรงกับพลังของอเลคิโนนะครับตรงนี้ทางตัวเกมจงใจให้เราไปค้นหาเองครับว่าไอ้เปลวไฟสองโลกนี่มันคืออะไร นะครับซึ่งถ้าเกิดเราไปหาในหนังสือเนี่ยเปลวไฟสองโลกจะถูกอธิบายในหนังสือ ไอหนังสือแพทนั้นนะที่ผมเอามากาวอ่ะจำได้ปะไอมือถ่านอ่ะจำได้ปะจำมือถ่านได้ปะ เนี่ยเปรินเฮริ เนี่ยเล่มเนี้ยเป็นการบอกเชิงเปรียบเปลยแล้วกันมันเปรียบเปลยอะนะยกตัวอย่างเปรียบเปลยว่า เนี่ยชาวแคนริอาในสมัยก่อนนะเขาจะจับเด็กมาเพราะว่าเขามองว่าเขากำลังตามหาเทพเจ้าอยู่แล้วก็มีตำนานหนึ่งบอกว่าเทพเจ้าเนี่ยบางทีอาจจะแฝงตัวมาในรูปแบบของเด็ก ดังนั้นเนี่ยชาวแคนริอาเนี่ยก็เลยจับเด็กมาแล้วก็เอาเด็กมาเพื่อที่จะเลี้ยงดูเพื่อที่จะทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะเพื่อที่หวังว่าอาจมีความเป็นไปได้ที่เด็กที่พวกเขาจับมาเนี่ยมันจะเป็นเทพเจ้าปลอมตัวมานี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งไม่หมดเพียงเท่านั้นเว้ยเด็กที่ถูกจับมาเนี่ยจะถูกจับใส่เข้าไปในปล่องควันซึ่งไอ้ปล่องควันที่ใช้ในฤดูหนาวเนี่ยมันเป็นการเปรียบเปรยนั่นแหละทุกคนเปรียบเปรยในที่นี้เนี่ยอาจจะเป็นการเปรียบเปรยเกี่ยวกับการกระทำของราชวงศ์จันทราแดงในตอนนั้นซึ่งเกมมันไม่ได้พูดตรงๆว่าเกี่ยวกับอะไรนะครับแต่เด็กทุกคนที่เข้าไปในปล่องควันนั้นน่ะจะต้องเดินไปให้ถึง อีกฟากหนึ่งของปล่องควันเพื่อที่จะได้ไปเปิดประตูตรงท้ายที่สุดไอ้ตรงแบบปลายทางอะครับเปิดประตูและในระหว่างที่เด็กๆกำลังคลานเนี่ยมือของเด็กๆก็จะเปื้อนเขม่าวควันมือจะกลายเป็นสีดำอะว่าง่ายๆก็คือเปื้อนถ่านอะเปื้อนเขม่าวควันที่เขาจุดไฟอะเนาะซึ่งพอไปถึงฝั่งปลายสุดของอุโมงค์ปล่องควันแล้วเนี่ยก็จะมีเสียงผู้ใหญ่ครับถามเด็กว่าเจ้าตายหรือยังซึ่งเราจะต้องตอบอย่างเดียวครับว่าตายแล้วจะต้องตอบอย่างเดียวว่าตายแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดเราบอกว่าตายแล้วเนี่ยพวกผู้ใหญ่ที่ทำการทดลองอะไรอยู่อย่างเงี้ยครับก็จะบอกว่าแล้วเห็นหรือยังล่ะไอเห็นหรือยังล่ะเนี่ยเป็นการสื่อให้เห็นนะครับว่าเหมือนกับไอการทดลองเนี้ยมันต้องการทำให้เด็กหรือว่าใครก็ตามที่เข้าไปในปล่องควันเนี้ยได้อยู่ในสถานการณ์ที่มันค่อนข้างพิเศษแล้วก็พบเจอกับสถานการณ์ที่ค่อนข้างพิเศษโดยสถานการณ์ที่ค่อนข้างพิเศษนั้นน่ะมันจะเป็นตัว trigger หรือเป็นชนวนเหตุทำให้คนที่อยู่ในปล่องควันนั้นน่ะพบเจอกับปรากฏการณ์บางอย่างเว้ยซึ่งไอ้ปรากฏการณ์นั้นก็คือถ้าเกิดเราบอกว่าตายแล้วผู้ใหญ่จะบอกว่าเห็นหรือยังซึ่งถ้าไอ้ปรากฏการณ์ที่บอกว่าเห็นหรือยังก็จะเป็นปรากฏการณ์ที่จะทำให้เห็นพระจันทร์สีแดงลอยอยู่บนท้องฟ้ายามค่ำคืนนะครับก็คือปรากฏการณ์นี้นั่นเองครับแล้วถ้าเกิดเราเห็นพระจันทร์สีแดงแล้วเนี่ยเราก็บอกผู้ใหญ่ไปเว้ยซึ่งถ้าเกิดผู้ใหญ่อ่ะมันรู้แล้วว่าเราเห็นพระจันทร์สีแดงเนี่ยมันก็จะเปิดประตูออกมาเด็กที่ออกมาจาก ปล่องควันเนี่ยก็จะตัวดำทั้งตัวเว้ยมือเปื้อนอ่ะมือเปื้อนสีดำนะครับแล้วมันก็จะบอกกับเด็กว่าเจ้าเดินผ่านเพลิงของสองโลกที่อยู่ในเตาไฟเตาผิงไฟแล้วตอนนี้เจ้าได้รับชีวิตใหม่ในที่แห่งนี้แล้วนั่นเองครับเห็นไหมดังนั้นครับ keyword คำว่า2โลกเนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้นั่นเองครับอยู่ตรงนี้นั่นเองก็เลยถ้าเกิดเราเอามารวมกับตรงเนี้ยเอามารวมกับข้อความเนี้ยแสงแล้วเปลวไฟของทั้ง2โลกเนี่ยมันเลยกลายเป็นการ ยืนยันให้เราเห็นชัดเจนนะครับว่าราชวงศ์จันทราแดงเนี่ยมีพิธีกรรมบางอย่างครับ มีพิธีกรรมบางอย่างที่จะสามารถทำให้สายเลือดของตนเองเนี่ยพิเศษขึ้นได้ คือตอนนี้เรายังไม่สามารถบอกได้นะครับว่ามันพิเศษอย่างไร แต่มันพิเศษขึ้นได้ครับ พิเศษขึ้นตัวของอเล็กคิโนเนี่ยเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดนะครับ ความพิเศษที่ว่านั้นก็คือใครก็ตามครับที่ใช้ไอ้ไฟสองโลกนี้ได้ หรือมีสายเลือดเนี่ยจะสามารถใช้พลังได้แบบคือยกระดับร่างกายของตนเองได้อะใช้พลังไฟได้ครับใช้พลังไฟโดยไม่ต้องพึ่งพา vision ก็ใช้ได้ คือมันเป็นพลังของอะไรก็ไม่รู้อะแต่มันเกี่ยวข้องกับจันทราสีแดงที่อยู่บนฟากฟ้าเว้ยนั่นแหละครับนี่คือต้นกำเนิดของสายเลือดจันทราแดงหรือคือ Crimson Moon เนื่องจากพวกมันเนี่ยดันไปยุ่งเกี่ยวกับพระจันทร์สีแดงที่อยู่ บนท้องฟ้านะครับมันไปยุ่งกับพระจันทร์สีแดงที่อยู่บนท้องฟ้าสร้างกรรมวิธีพิเศษบางอย่างเปลี่ยนแปลงคนธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นสิ่งสิ่งอื่นนะครับ ดังนั้นน่ะผมมองว่าการกระทำแบบนี้นั่นแหละครับ คือมันไม่ใช่การดูหมิ่นสวรรค์หรอกแต่คือมันดันไปนำพาพลัง Abyss มาด้วยไงเพราะว่าพลัง Abyss เนี่ยจากตรงเนี้ยมันซุกซ่อนอยู่ในจันทราแดงนี่แหละมันซุกซ่อนอยู่ในจันทราแดงเว้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าอ๋อไอ้ที่เราเคยวิเคราะห์กันเอาไว้ในอดีตนะเพื่อนๆก็คือมนุษย์ในยุคแรกเดิมนั่นแหละที่เป็นชนวนเหตุสำคัญที่ทำให้ Abyss มายัง Teyvat อ่ะมันคือเรื่องจริงเว้ยมันคือเรื่องจริงก็คือความมืดมิดที่ซ่อนอยู่ใต้ก้นเหวจึงปรากฏขึ้นจากจันทราแดงเช่นเดียวกันนะครับงั้นเจ๊ก็ใช้พลัง Abyss นะสิคือเขามี2อย่างนะทุกคนความมืดมิดที่ซ่อนอยู่ใต้ก้นเหวเห็นปะคือ Abyss เนี่ยผมมองว่า มันน่าจะเป็นอะไรที่มากกว่านั้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคือมันเป็นแบบนี้อย่างตัวของคุณคิดว่าพลังที่ตัวของสเกิร์กใช้อ่ะคือพลังอะไรใช่พลัง Abyss หรือเปล่า เพื่อนๆคิดว่าพลังที่สเกิร์กใช้ใช่ Abyss ไหมถูกปะทุกคนคิดเหมือนผมว่ามันไม่น่าจะใช่พลัง Abyss ดังนั้นนะผมมองว่า คำว่า Abyss นั่นเนี่ยมันคือหุบเหวเว้ยมันคือหุบเหว Abyss ในที่เนี้ยในตามความหมายของ Genshin Impact อ่ะ คือถ้าเกิดตามที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไว้อะว่าผมไม่คิดว่าใต้ Teyvat เนี่ยมันจะเป็นดวงดาวแต่ผมว่ามันน่าจะเป็นประตูมิติเดี๋ยวผมขออนุญาตปักเสาก่อนประตูมิติแบบใดตรงนี้เคยยกตัวอย่างแล้วครับใน Mondstadt อะก่อนที่เราจะไปตรง Abyss เนี่ย ตรง Cape Oath อะ เราสามารถ teleport ไปได้เราสามารถ teleport ไปได้ผ่านสิ่งที่เรียกว่า นี่เห็นปะประตู teleport ตรงนั้น นั่นแหละผมคิดว่าเนี่ยมันเป็นมิติแบบนี้เว้ยในความคิดของผมนะครับเพราะว่าในเนื้อเรื่องก็มีการอธิบายเอาไว้ชัดเจนนะครับว่าเฮ้ยในแคนเรียเนี่ยมันอยู่ใกล้กับสถานที่ที่มี monster ออกมาดังนั้นมันเลยทำให้แคนเรียเนี่ยค่อนข้างที่จะสันทัดในด้านการต่อสู้เขาสามารถต่อสู้กับเหล่าปีศาจที่ออกมาจากในนั้นได้อันนี้ก็จะอยู่ในหนังสือเล่มเดียวกันเลยนะครับดังนั้นไอ้มิตินั้นน่ะคือผมว่า มันเป็นมิติอื่นเว้ยมันเป็นมิติอื่นมันอาจจะไม่ได้มีพลังแบบว่า Abyss อย่างเดียวก็ได้มันอาจจะมีพลังแบบอื่นด้วยก็ได้ก็เป็นไปได้นั่นแหละฮะก็เลยคิดว่ามันอาจจะมีพลังแบบอื่นหรือเปล่าซึ่งพลังที่คริมสันมูนเนี่ยได้มาเนี่ยมันอาจจะเป็นพลังที่ต้องมาจากโลกนั้นนั่นแหละแต่พลัง Abyss มันแฝงเข้ามาด้วยหรือเปล่าตรงนี้แหละที่น่าสนใจนะครับเพราะเขาบอกว่าความมืดซ่อนอยู่ใต้ก้นเหวจึงปรากฏขึ้นจากจันทราแดงเช่นกันดังนั้นน่ะ Abyss อ่ะมันมาพร้อมกับจันทราแดงตรงนี้ถ้าเกิดเรานิยามคำว่าจันทราแดงมันคือพลังที่ราชวงศ์คริมสันมูนเนี่ยมันนำพามาก็แสดงว่ามันมาพร้อมกับ Abyss เว้ยแต่มันอาจจะไม่ใช่สิ่งเดียวกัน มันอาจจะไม่ใช่สิ่งเดียวกันตรงนี้เป็นแค่ข้อสันนิษฐานนะมันอาจจะเป็นสิ่งเดียวกันก็ได้แต่ ผมมองว่าถ้าเกิดมันมาพร้อมกันเนี่ยมันก็ดูอันนี้ไงมันดูโอเคเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถใช้พลัง Abyss อะไรแบบนี้ได้ใช่ไหมล่ะนั่นแหละครับโอเคทีนี้ไม่พอครับเราได้เบาะแสของเปลวไฟสองโลกมาแล้วตอนนี้ราชวงศ์จันทราแดงอ่ะจากการที่กลายเป็นอาณาจักรโบราณเนี่ยเป็นเหล่าผู้คนของอาณาจักรโบราณนะเป็นคนธรรมดาทั่วไปที่ถูกปกครองโดยฟาเนสเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ตามการปกครองของฟาเนสเนี่ยแม่งไปเห็นจันทราแดงเนี่ยเป็นผู้ปกครองคนใหม่และมันก็ได้ทำการทำกรรมวิธีบางอย่างแล้วกันทำให้ได้แสงเปลวไฟสองโลกมาพอมันทำแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่มันทำต่อมาก็คือบรรดาผู้ที่ปรารถนาการอยู่เหนือธรรมชาติไอ้คำว่าการปรารถนาการอยู่เหนือธรรมชาติเนี่ยคำนี้ทุกคนมันจะไปตรงกับข้อมูลในปีกที่ผมเคยพูดให้เพื่อนๆฟังว่าถ้าเกิดเรา วิเคราะห์ว่าไอ้เจ้าของปีกเนี่ยมันตีความเป็นคนเห็นป่ะมันจะมีนกอินทรีแล้วก็มีนกฮูกไอ้นกฮูกเนี่ย มันอยากจะปกครองท้องฟ้าสีครามดังนั้นตรงเนี้ยเราสามารถบอกได้เลยเว้ยว่าไอเนี่ย น่าจะเป็นราชวงศ์จันทราแดงนั่นแหละไออินทรีเนี่ยคือไอตัวที่ไอตัวหายนะไอตัวก่อหายนะ เห็นปะคือผู้ที่อยู่เหนือพื้นโลกตลอดเวลามีความคิดจะครอบครองท้องฟ้าสีคราม เห็นปะตรงเนี้ยข้อมูลตรงกันเป๊ะเลยบรรดาผู้ที่ปรารถนาจะอยู่เหนือธรรมชาติก็คืออยากจะปกครองท้องฟ้าสีครามนั่นแหละ พวกแม่งอ่ะก็เลยสร้างหอคอยสูงตั้งงานมากมายนับไม่ถ้วนมันสร้างหอคอยขึ้นมาเว้ยและอธิษฐานให้จันทราแดงที่ดับสูญไปเนิ่นนานนำพาพวกเขาไปสู่ทางรอด ตรงเนี้ยจึงเป็นการอธิบายว่าเฮ้ยก่อนมังกรเนี่ยก่อนสงครามมังกรเนี่ยมันเคยมีการต่อสู้กับอย่างอื่นมาก่อนหรือเปล่าเพราะว่ามันมี keyword 2อย่างแล้วก็คือจันทราแดงที่เคยดับสูญไปเนิ่นนานแล้วก็เศษซากจันทราแดงเห็นปะมี2 keyword นะครับมี2 keyword ก็เลยเฮ้ยก่อนจะสู้กับมังกรเนี่ยฟาเนสมันเคยตีใครมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าวะหรือว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์อะไรมาก่อนหน้านี้หรือมังกรเคยไปตีกับใครมาก่อนหรือเปล่าในอดีตทีนี้นะหลังจากที่มันไป ติดตามไอเศษซากจันทราแดงแล้วมันก็ได้ทำการสร้างหอคอยสูงมากมายเลยนะครับแล้วก็อธิษฐานให้จันทราแดงเนี่ยนำพาพวกเขาไปสู่ทางรอด กระทั่งเหล่าโหราศาสตร์ ที่ถูกตราหน้าว่าเป็นคนนอกรีตได้มองเห็นต้นกำเนิดแห่งโชคชะตาทั้งหมดในโลกหล้าผ่านเงาสะท้อนของท้องฟ้าจอมปลอมกระทั่งความสงสัยและความโกรธเกรี้ยวที่ไม่อาจมอดดับได้ลุกโชนไปทั่วดินแดนไร้ความฝันราวกับไฟป่าจนลุกลามไปสู่วังแสงจันทราในที่สุดตรงนี้เนี่ยผมจะบอกให้ มันน่าสนใจมากเพราะว่าทุกคนจำได้ไหมว่าพระราชวังจันทราหรือสามพี่น้องดวงจันทร์เนี่ยมองเท่งไปในตอนสงครามของบัลลังก์ที่2กับฟาเนสวังจันทราวังแสงจันทร์อ่ะถ้าจำได้ผมจะได้ไม่ต้องเปิดหลักฐานต่อ อ่ะวังแสงจันทร์เนี่ยมันเป็นวังของสามพี่น้องดวงจันทร์เว้ยเขาบอกว่าไอการกระทำของไอผู้คนเหล่านี้ที่ไปนับถือจันทราแดงอ่ะ นะมันได้ลุกลามไปจนถึงวังแสงจันทร์เว้ย ตรงเนี้ยก็เลยกลายเป็นว่า มันคือเหตุการณ์ การต่อสู้กันของบัลลังก์ที่1กับบัลลังก์ที่2นั่นแหละครับก็คือการต่อสู้ของฟาเนสกับอาบิสแล้วก็ คนที่โดนลูกหลงไปด้วยเนี่ยก็คือเหล่าซีรีนั่นแหละครับแล้วตรงนี้ก็เลย skip ไปเลยครับเมื่อถึงยุคที่สุริยันอันมืดมิดส่องสว่างไปทั่วทุกที่ ชื่อของจันทราแดงจะเลือนหายไปพร้อมกับสีแดงที่ไหลลินเหลือเพียงชื่อของเดือนดับที่คงอยู่เหนือร่องรอยสิ่งสกปรกก็คือเมื่อ Teyvat เนี่ยเข้าสู่ยุคมืดอะครับ Crimson Moon ราชวงศ์จันทราแดงจะเลือนหายนะครับไปพร้อมกับสีแดงที่ไหลลินก็คือเลือดไหลครับเลือดไหลเหลือเพียงชื่อของเดือนดับเดือนดับคืออะไรคนทุกคนเดือนดับที่คงอยู่เหนือร่องรอยสิ่งสกปรกเดือนดับก็คือเดือนคือ พระจันทร์พระจันทร์ที่ไม่เปล่งแสงไม่ว่าจะเป็นคนโสมมที่ต้องสาปหรือผู้บริสุทธิ์ที่ไม่แปดเปื้อนโชคชะตาก็ไม่มีผู้ใดที่สามารถอ้างตนว่าเป็นผู้ติดตามเศษซากจันทราได้อีกต่อไป อีตรงเนี้ยครับเขาบอกว่า คือทุกคนน่ะทุกผู้ทุกคนน่ะโดนหมด นะ ทุกผู้ทุกคนโดนหมด ผู้บริสุทธิ์ที่ไม่แปดเปื้อนหรือคนที่โสมมที่ต้องสาปก็คือไอ้พวกที่ไปยุ่งกับจันทราแดงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามไม่มีผู้ใดสามารถอ้างว่าติดตามเศษซากจันทราได้อีกต่อไปก็คือเขาทำลายไงฟาเนสทำลายหมดแล้วคือฟาเนสทำลายหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นไอ้คนต้องสาปคนบาปหรือผู้บริสุทธิ์ในทวีปนี้ก็ตามแต่โดนหมดครับ เนี่ยเห็นปะมันก็เลยกลายเป็นว่านี่แหละสามารถอธิบายให้เราได้รู้นะครับว่าทำไมฟาเนสทำลายทุกคนเพราะว่าเขาไม่เลือกเว้ยเขาทำลายหมดเลยมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รอดจากหายนะการล้างเผ่าพันธุ์โดยซ่อนตัวในเงามืดของสุริยันดำที่ไม่เคยส่องแสงและปรารถนาให้จันทราแดงตอบแทนความแค้นของตนเองนี่แหละครับมันมีคนที่รอดชีวิตอยู่ครับดังนั้นนี่ก็ตรงตาม lore ครับตาม lore ก็คือมีมนุษย์บางส่วนรอดชีวิต บางส่วนที่รอดชีวิตที่อยู่ในจันทราแดงเนี่ยที่เป็นผู้ที่ยึดมั่นในจันทราแดงเนี่ยครับมันก็ไปหลบซ่อนตัวอยู่ในเงามืดของสุริยันดำก็คือกลายเป็นราชวงศ์แบล็กซันนั่นเองตรงนี้ครับเหมือนเดิมเพื่อนๆไปตรงกับเนื้อเรื่องในปีกอีกแล้วเนื้อเรื่องในปีกนกคู่ก็บอกว่ามันยังตายไม่หมดด้วยนกอินทรีวัยเยาว์ผู้อ่อนแอมีชีวิตอยู่ได้จากเหยื่อที่ล่ามาจากพวกที่พวกมันไม่รู้ต้องดูตรงนี้ก่อนเหตุการณ์นี้ทำให้เหล่านกในอาณาจักรแห่งสายลมได้รับรู้ถึงสิ่งหนึ่งแม้ท้องฟ้าที่สดใสก็ถูกหิมะเปลี่ยนให้เป็นสีขาวราวกระดูกได้เห็นปะก็คือโดนล้างหมดหรือถูกหมอกควันเปลี่ยนให้เป็นสีดำดวงอาทิตย์ที่เจิดจ้าตอนกลางวันถูกบดบังจนมืดมิดเห็นปะมันไปตรงกับวลีตรงนี้ก็คือเดือนดับเดือนดับมันอาจจะแบบเกิดเหตุการณ์เดือนดับขึ้น นะครับก็คือเดือนดับอะไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะครับ <laughs> เกิดเหตุการณ์ความมืดมิดขึ้นทั่วทั้งท้องฟ้าไอ้นกอินทรีเนี่ยยังรอดเพราะว่าเขาบอกว่ามีนกอินทรีวัยเยาว์ผู้อ่อนแอนกอินทรีวัยเยาว์ผู้อ่อนแอมีชีวิตอยู่ได้และในที่สุดท้องฟ้าปลอมก็ไม่ใช่ปลอมในที่สุดท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งนะครับถึงแม้ภูเขาจะยังปกคลุมไปด้วยหิมะและน้ำแข็งแต่ยังมีสิ่งชีวิตเริ่มต้นเติบโตขึ้นบนแผ่นดินก็คือหลังจากล้างอารยธรรมไปแล้วมันยังมีผู้รอดชีวิตอยู่ส่วนไอ้นกอินทรีก็ยังอยู่สายเลือดของราชวงศ์จันทราแดงยังคงอยู่เว้ยทุกคน เห็นปะ อันนี้เพียงแต่สิ่งที่เรียกว่าตอบแทนนั้นไม่เคยมาถึง และสุริยันดำก็ตกในความโง่งมและเย่อหยิ่งเช่นกัน ตรงเนี้ยชัดเจนครับว่าครั้งหนึ่งราชวงศ์คริมสันมูลเคยพยายามไปยุ่งเกี่ยวกับจันทราแดงนะครับเศษซากของจันทราแดงที่อยู่เหนือท้องฟ้าทำให้พลังอบิสเนี่ยมันเล็ดลอดเข้ามาใน Teyvat ได้เหมือนกันครับ นะเหมือนกัน ไอสุริยันดำหรือแบล็กซันเนี่ยแคนเรียที่ก่อตั้งขึ้นมาใหม่ก็เหมือนกันครับพวกมันก็ตกอยู่ในความโง่งมและเย่อหยิ่งเหมือนกันกษัตริย์เออร์มินก็ยังคงไปเอาพลังอบิสมาใช้ เมื่อหายนะกลับมาเยือนอีกครั้ง มีเพียงแสงจันทราที่ยิ้มเยาะเท่านั้น ที่ส่องประกายมายังแสงสุริยันที่มอดไหม้เป็นเถ้าถ่าน ตรงนี้ก็เลยยืนยันได้ชัดเจนครับว่ามันยังมีสายเลือดของ Crimson Moon อยู่แน่ๆ และ Crimson Moon ก็คือ proof แล้วว่าแม่งคือราชวงศ์แรกเริ่มของมนุษย์นั่นแหละ เป็นราชวงศ์แรกเริ่มของมนุษย์ และพวกมันก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้ Abyss เนี่ยมายังที่แห่งนี้ อาจจะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจไม่รู้แหละ แต่การกระทำของพวกมันเนี่ยนำพาให้ Abyss ที่ซ่อนอยู่ใต้ก้นเหวปรากฏขึ้นนั่นเองครับ คือเรื่องราวตรงส่วนเนี้ย สำหรับใครที่ไม่ได้ตาม lore อาจจะมองว่ามันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะ แต่สำหรับคนที่ตาม lore เนี่ยคุณจะรู้มันสำคัญมากๆเว้ย เราได้รู้ต้นกำเนิดแล้วเราไม่ต้องเดาแล้วครับ